สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับของเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะฮะเซลล์ตี๋ก็ขออนุญาตนะฮะมา ถ่ายทำคลิปนะครับเกี่ยวกับคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับที่เซลล์ตี๋ได้ส่งมอบรถให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็เลยมี feedback จากลูกค้าที่กลับมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับ รถ รุ่นนี้แล้วก็ ตัวถังที่ลูกค้าได้ต่อไปนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับงานของหลาย ๆ ท่านที่กำลังทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นคลิปให้ดูก่อนนะครับ คลิปจะเป็นคลิปนี้นะครับ นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถบรรทุกขนฟางนั่นเองนะครับ ที่เซลล์ตี๋ได้ทำการส่งมอบให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านถามมาว่า โทรมาถามเซลล์ตี๋ว่า ส่งมอบไปแล้ว feedback กลับมาเป็นยังไงบ้าง งานเขามีปัญหาไหม การใช้รถนะครับ เซลล์ตี๋ขอตอบตรงนี้เลยนะครับ เนื้องานไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวถังไม่มีแบะหรือฉีกขาดอะไรนะครับ ลูกค้าใช้งานกันอย่าง ใช้งาน กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยตัวถังตัวนี้ครับเรา ผมเซลล์ตี๋ได้บอกในคลิปนั้นแล้วนะครับว่ามันจะเป็นโครงสร้างนะครับที่ค่อนข้างจะเป็น ตัวรถอ่ะมันจะค่อนข้างยาวนะครับ ตัวรถมันจะค่อนข้างยาวนะครับ เราเลยมีการเสริมเสาด้านในนะครับ ค่อนข้างที่จะ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ 6-7 ต้นนั่นเองนะครับ คือเสริมไว้กับตัวคอกเลยนะครับ คือ เราจะเน้นตั้งแต่ฐานล่างครับ ฐานล่างมันค่อนข้างที่จะมั่นคงและก็แน่นนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราเปิดข้างออกมาใช่ไหมครับ เราเปิดข้างออกมาเพื่อที่จะวางฟางนะครับ ตัวฐานล่างตรงนี้ก็เลยจะมีความสมดุลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว ที่ลูกค้าถามมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนคลิปนั้นนะครับ ตี๋ไม่ได้แจ้งในส่วนของตัวการใช้เงินออกรถให้กับลูกค้านะครับ ก็เลยมีท่านผู้ประกอบการหลายท่านนะครับ ให้ความสนใจนะครับกับรถตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ คลิปนี้ตี๋ก็เลยจะมา เล่า แล้วก็มาแจ้งราคาให้เลยนะครับสำหรับรถคันนั้นที่เป็นรถคันสีม่วง มีการตกแต่งยืดย้ำกันชนนั่นเองนะครับ พร้อมกับการทำสีม่วง มุกสวยๆนั่นเองนะครับ นะครับ ถ้าการดาวเริ่มต้นนะครับ การดาวเริ่มต้นเซลล์ตี๋ให้ที่คันนั้นใช้เงินออกรถไปที่ 80,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 30,000 บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวการดาวน์การผ่อนนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับ จะดาวน์น้อย ดาวน์มากนะครับ ลูกค้าสามารถแจ้งกับทางเซลล์ตี๋ได้นะครับ ค่างวดนะครับขึ้นอยู่กับการ ดาวน์รถด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เงื่อนไขนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์เขากำหนดนั่นเองนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ก็ถ้า อยากได้รถฟางนะครับ แบบที่เซลล์ตี๋นำเสนอเข้าไป ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินดาวน์ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดนะครับ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาปรึกษา สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับทางเซลล์ตี๋ได้เลยนะครับ จะเอาเป็นแบบ standard ก็ได้ standard ก็จะยิ่งผ่อนน้อยลงไปอีกนะครับ จากคันนี้ใช่ไหมครับ คันนี้ใช้เงินออกรถ 90,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ 30,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น standard ก็หลุดไปเลยครับ 28,000 27,000 ไปเลยนะครับ นะฮะ อันนี้นะครับเซลล์ตี๋ก็มาทำคลิปนะครับในส่วนของตัวแจ้งนะครับในราคาการใช้เงินออกรถของรถบรรทุกฟางคันนี้นะครับ หวังว่านะครับทุกท่านอาจจะเอาไปเป็นแนวทางในการคำนวณรายรับรายจ่ายนะครับเผื่ออยากจะขยับเวทมาเป็นจากรถกระบะมาเล่นเป็นรถ6ล้อนะครับ ก็นะครับฝากนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะ เล่นรถบรรทุก 6 ล้อขนฟางแบบที่เซลล์ตี๋นำมาเสนอก็สามารถที่จะโทรหาเซลล์ตี๋ได้ที่เบอร์ 065-662-3641 นั่นเองนะครับ หรือ เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันที่ ช่อง YouTube ช่อง TikTok ของเซลล์ตี๋นะครับ ในช่องนั้นก็จะมีการอัปเดตในส่วนของตัวรถนะฮะที่สวยๆนะครับ รถที่เซลล์ตี๋ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็รถของพี่ๆเซลล์นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้า ท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะโทรหาเซลล์ตี๋ส่วนตัวได้เลยนะครับ เซลล์ตี๋ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ